สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้วัดจัง Channel พาทุกท่านมาตกปลาที่ทริปน้าต้นนะครับวันนี้ค่าคัน650 บาทครับผม ก็จำนวนคันก็ประมาณ55นะครับ55 60นะครับผม ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมกันอยู่นะครับผม ก็ บรรยากาศโดยรวมของบ่อนะครับนี่ครับประจำจุดกันหมดแล้วนะครับผม ส่วนมากก็จะนั่งอยู่ฝั่งเดียว นะครับ นั่งตลอดแนวไปนู่นเลยนะครับผม เฮ้ย นะ เดี๋ยวเราไม่ได้ซอยกุ้งไว้ซะด้วยสิ
ไปทำไมขนมปังนี่ก็พอแล้ว
จริงเหรอ
เกี่ยวขนมปัง ปลาหน้าผมเยอะแยะ วายไปสองก้อนเนี่ย
ไม่ได้อ่อยอะอาศัยนะเอกอ่อย
เดี๋ยวขอเดียวไอ้เป็ดผม ขาดไปขอ
โดนวะ
ปลามานี่ด้วย
แค่ยกก็โดนอ่ะ ว่าบุญแล้วครับเต็มปากตัวเดียว โอ้ยหาครีมก่อน ฝูงแตก ฝูงแตกครับ
ขอเดียวเลย
โอ้โหกระเด็นเลยเหรอ เต็มปากครับ เต็มปากครับ เต็มปากแล้วครับ ได้ขอเดียวครับไม่ทันแล้ว เบ็ดตัวเดียวก็เสียวได้
ฟังเลย
ตกลอยได้จะดีว่ะ
โอ้ยเหี้ย
ไม่บอกผมอ่ะ มีกับเขาไหมเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ไม่มีเลย
อะไรอ่ะ ทุ่นน่ะเหรอ
ลองดูไอ้ทุ่นหลิวเปิดละ
เอาไหม
ลายลึกไหม
โอ้หิวเลย
ไม่เคยประสบผลสำเร็จกับการตกร้อยสักที
ก็นี่ที่นี่แหละ จะได้มีเรื่องเล่า
ดีหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยเขาท่าเว้ย สำเร็จแล้ว เต็มปากครับตกลอยครับ
โอ้มันไม่เข้าคอนเซ็ปต์เรานะเนี่ย
ใช้ทุ่นสปิวเปิด พอดีแล้วผมไม่ต้องถ่วงตะกั่วครับ แบบนี้เลยครับผม เออใจเย็นใจเย็นปลาตื่นปลาตื่น
โอ้ยหลุด ผมก็นั่ง ดูนักกบ มีเรื่องเล่า
เออดีว่ะ เต็มปากครับตัวนี้กินลอยครับ เจ๋วครับผม ไม่มีเวลาโชว์ปลานะครับ เดี๋ยวเราเขาว่ากันทีหลังครับ ปลากินกุ้งครับผม สวยงามครับ โยนไปหลุมนั่นเองครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สวยงามครับ4 ขีด 5 ขีดครับ ผลงานวันนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับชั่งน้ำหนักรวมก็ได้35 กิโลนะครับผม